ใกล้มาแล้ว
Hi Kim. Oh my God.
สวัสดีค่ะพี่ฟอร์ด
Hi Jane.
สวัสดีค่ะ
Oh my God, it's been too long.
I know, how are you?
How are you? <laughs> Thank you for being
I miss you.
part of this
Of course, thank you.
in conversation with เป็นไงบ้างคะ
Thank you for having เบื่อมากเลยอะค่ะ
ขอบคุณมากคิมจ๋า เป็นยังไงบ้าง อยู่บ้านแล้วทำอะไรบ้างกิจกรรมโปรดของคิม
ก็มีอะไรให้ทำเยอะเลยนะคะพี่ฟอร์ด <laughs> ก็คือ
คือ
อยู่บ้านจัดดอกไม้ทำขนม แล้วก็วนไปอย่างเงี้ยไม่ได้ทำอะไร
พี่ฟอร์ดเนี่ยอุตส่าห์เขียนไปแล้วนะว่าอยากจะทานขนมปังฮอกไกโด milk bread ที่ทำกับหมากด้วยอ่ะ ก็ยังรอให้คิมส่งมาอยู่เลยอ่ะ
อ้าวจริงเหรอยังปรับสูตรอยู่เลยค่ะพี่ฟอร์ด
ฮะ
ยังปรับสูตรอยู่เลยค่ะ
เป็นไงบ้าง แล้วเราได้สูตรมาจากไหนจ๊ะตอนแรก
คือไปดูใน YouTube ค่ะ แล้วก็เอาสูตรของคนนู้นคนนี้มา mix and match แล้วก็ทำเอง เก่งไหม <laughs> เหมือนเก่งเลยอะ
จะเป็นไงบ้าง โอ้แล้วก็ครั้งแรกออกมาแล้วเป็นอย่างที่ต้องการไหม เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ไหม
ครั้งแรกออกมา มันก็ เหมือน texture มันไม่นุ่มเท่า แต่ว่าตอนเนี้ยเริ่มนุ่มขึ้นแล้วอะค่ะ นี่
นี่ไงเป็นไงล่ะทีนี้คิมเล่าให้ฟังหน่อยไหมว่าจริงๆแล้วคิมเราเคยเดินทางไปทริปด้วยกันเนี่ยหลายครั้งเหมือนกันนะครับเราเริ่มไปด้วยกันตั้งแต่ปารีสไปทริปที่เราไปของ
ค่ะ
Chanel ไป launch น้ำหอมกาเบรียลใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ค่ะ นานแล้ว
นะแล้วก็หนูก็เคยไปที่มิลานโดยที่มีพี่ปุ๊กไปด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เราก็ไปลอนดอนด้วยกัน
ใช
ที่ไปถ่ายปกด้วยปกของเดือน
่
July 2019 คิมสามารถเล่าให้ได้ฟังได้ไหมจ๊ะว่า ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างและ คิมได้ชอบอะไรมากที่สุด
โอ้ยแต่ละทริปที่ไปคือมันก็แตกต่างกันนะคะ เพราะว่ามันมีแต่ละหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าที่แบบจำไม่มีวันลืมเลยคือตอนที่ไปถ่ายโป๊ที่ลอนดอนนะคะ <laughs> คือแบบ ตื่นเต้นมากแล้วเสียใจมากที่ป่วยป่วยหนักมากวันนั้นนะพี่บอล
แต่ทริปนั้นสนุกนะทริปนั้นเนี่ยพี่ฟอร์ดเนี่ย ก็ไม่ลืมเหมือนกันเพราะว่าพี่ฟอร์ดได้รู้จักกับน้องแจนได้รู้จักกับน้องเจนแล้วก็
เออ
รู้สึกแบบว่ารู้สึกดีกับเขามาตลอดเลยจนวันนี้อ่ะ
ใช่
จะพูดกับคิมหรือจะอยากทำอะไรกับคิมเขียนหาเจนแป๊บเดียวเจนจัดการให้หมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
Hi Jen, shout out to you.
She's watching, right? Is she? Is she watching?
Is she? She better be.
She's cooking right now. Not here.
Is she?
Yeah.
แล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
<laughs> ก็โอเคตอนนั้นก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากไปอีกอะค่ะพี่ฟอร์ด
ใช่ เร็วๆนี้เร็วๆนี้นะขอให้วิกฤตนี้ผ่านพ้นไปได้นะครับแล้วเราก็สามารถเดินทางได้เราจะ
ค่ะ
คือบอกไว้เลยว่า พอวิกฤตนี้ผ่านพ้นไปได้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถ เดินทางได้เหมือนเดิมเนี่ยเราอาจจะต้องมี ย้อนกลับไปถึงรำลึกการเดินทางของเราในทริปต่างๆอีกนะครับแล้วคิมก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
Can't wait ตอนนี้อยากไปเที่ยวมากอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้
ใช่ไหม แต่ว่าคิมอยู่ที่บ้านเนี่ยคิมก็ดูแลตัวเองนะ คิมมีรูทีนออกกำลังกายมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือมันก็หาข้อดีได้อยู่เหมือนกันในการที่อยู่บ้าน คือเราได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง ได้ดูแลตัวเอง ได้กินน้ำเยอะๆ เพราะว่าปกติเวลาเราทำงานเราจะไม่ค่อยได้กินน้ำเยอะใช่ไหมคะเพราะว่าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้แบบสะดวก อันนี้ก็ อยากจะกินน้ำเท่าไหร่ก็อัดเข้าไปเต็มที่ ได้ ทำอาหารคลีนกินบ้าง ทำขนมปังบ้าง คาร์บบ้าง <laughs> แต่ว่าเราก็มีเวลาที่จะได้ดูแลตัวเองก็คือแบบพอเรารู้ว่าเรากินคาร์บเข้าไปเยอะก็ออกกำลังกาย ก็ต้องเอาออกด้วยอะค่ะ ไม่ใช่แบบเอาใส่เข้าไปอย่างเดียว
นี่ขนาด ดูคิมผ่าน โทรศัพท์มือถือนะ ผิวใสเนียนมากเลยอ่ะนี่คือไม่ได้แต่งแต้มเมคอัพอะไรเลยนะเนี่ย
No ไม่มีค่ะ
ผิวเนียนมาก ผิวเนียนมาก
น่าจะมาจากการแบบนอนพักเพียงพอนอนหลับ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ <laughs> นอนนอนพักแบบผ่อนเพียงพอเออ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็แบบกินดีด้วยค่ะกินผักผลไม้เยอะมากช่วงนี้
และ beauty routine ของหนูที่มีอยู่ประจำ ผลิตภัณฑ์หรือว่า routine ต่างๆที่ใช้สำหรับการบำรุงผิวเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะพิมผิวดีมากจริงๆเนี่ย
ค่ะตอนนี้ใช่ไหม <laughs> ก็คือเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แต่งหน้าเราเหมือนได้พักหน้าด้วยค่ะพี่ฟอร์ด ก็
อือฮึ
ล้างหน้าให้สะอาดทุกวันถึงแม้ว่าเราจะทาแบบเซรั่มมอยส์เจอไรเซอร์หรือว่ากันแดดในบ้านแต่ว่าตอนที่ล้างหน้าจะนอนเนี่ยก็คือต้องล้างหน้าแบบ double cleanse หน้าให้แบบ สะอาด ไม่ใช่แค่แบบล้างด้วยโฟมอะไรเงี้ยมันก็ต้องมี cleanser ด้วยอะค่ะ
แล้วเราก็ใช้เป็น
อืม
routine ของประจำแล้วเราก็ไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่
เป็นประจำ ใช่ก็ไม่ค่อยโดนแดด <laughs> อยู่แต่ในบ้านนะคะ แต่ว่าก็ต้องทากันแดดนะต้องทากันแดด
ทีม อือฮึอือฮึใช่ใช่
บ้านก็ต้องทา
ทีนี้เนี่ยบอกนิดนึงว่า เห็นฉาก love scene ของหมากแล้วเนี่ย คิมรู้สึกยังไง
มันจี้
<laughs> รู้ใช่ไหมว่าฟอร์ดต้องถามรู้ใช่ไหมว่าต้องถาม
มันจี้ ไม่รู้ ไม่รู้
<laughs>
<laughs> หนูไม่โอเคค่ะ
ไม่
แต่ว่าแล้วหนูก็ได้บอกพี่แอนแล้วด้วยค่ะ
You're blushing. Why?
Am I?
You are.
I'm angry.
<laughs> You shouldn't be.
ไม่ไม่ไม่ก็เข้าใจแหละ because โอเค ตั้งแต่เริ่มเลยคือพี่หมากบอกแล้วแหละว่าตอนแรกๆอ่ะอย่าดูนะ เพราะว่ามันจะมี love scene เยอะ เราก็แบบโอเคตอนหนึ่งเราก็เลยไม่ดู เราก็เลยหันหลังใส่ทีวี แล้วก็อ่ะผ่านไปย่างฉากนั้น <laughs> And then last week คือไม่คิดว่าจะมี love scene อีก เราก็นั่งดูแบบโอ้โหเต็มๆเลยอะค่ะ สรุปมาแบบถอดเสื้อพงเสื้อผ้าแบบนัวกันว้ายก็เลยโม
Did you blush then? Did you blush then?
I didn't blush.
Were you pinching him the whole time?
Yeah. <laughs> I was like ตั้งตัวไม่ทัน ตั้งตัวไม่ทันจริงๆอ่ะ
แล้วพี่หมากเขาเขินไหม
แต่ก็เข้าใจ พี่หมากเหรอ พี่หมากก็บอกว่าไม่มีแล้วไม่มีแล้ว แต่ว่าโอเคมันเป็นงานเข้าใจ
<laughs> ทีนี้พอกลับมาถึงคิมบ้าง คิมเล่นบทเป็นเจ้าหญิงครั้งแรกในดั่งดวงหฤทัยแตกต่างจากบทบาทเดิมๆที่เคยรับมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้ยยากมากค่ะ ยาก เพราะว่าภาษายากมากค่ะพี่ฟอร์ดมันเป็นภาษาแบบราชาศัพท์
ใช่
ราชาศัพท์ด้วย แล้วก็เป็นคำย้อนยุค เป็นนวนิยายอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็น futuristic ด้วยอะค่ะ
ใช่
แล้วก็เป็นเมืองสมมุติที่มีประเทศต่างๆ ที่แบบไม่เคยผ่านหูเรามาเลย เป็นชื่อของแต่ละประเทศที่เราต้องทำความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ยากมาก แต่ว่าที่ยากสุดคือราชาศัพท์เนี่ยค่ะที่ต้องพูดตลอด
แต่ว่าคิมก็ทำได้ดีนะเพราะพี่ฟอร์ดเห็นคิมในบทบาท อื่นๆมาแล้วตั้งแต่เป็นแบบว่าสาว กระโปโลคือหนังพีเรียดของไทยก็ทำมาแล้วใส่นุ่งสบายก็ทำมาแล้วพอ
<laughs>
มารับบทบาทเป็นเจ้าหญิงคราวนี้เนี่ย คิมทำให้คนเชื่อในบทบาทนี้ได้อะการวางตัวการเดินการ พูด คิมทำได้ดีมาก
เหรอคะ ค่ะ
จะได้มีบทบาทอะไรที่คิมอยากเล่นบ้างก็คือเราเล่นมาเยอะเหมือนกันแล้วล่ะเราอยากเล่นบทบาทอะไรบ้าง
จริงๆอยากเล่นแบบ อยากเล่นร้ายไปเลยร้ายมากๆ แต่ว่าตอนนี้ก็เล่นอยู่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ทันได้ปิดกล้อง เหลืออีกแบบไม่กี่คิวเลยค่ะ เรื่องสองเสน่หา เล่นเป็นแฝดค่ะพี่บอด
อืม
อันนี้
อืม
แฝดหนึ่งคนดี แฝดอีกคนนึงคือแบบ นิสัยไม่ดีคือร้ายมากๆร้ายแบบ เขาแตกต่างกันสุดขั้วเลยอะค่ะ เรื่องนั้นน่ะเหนื่อยเหนื่อยมากๆ แล้วรู้แล้วว่าการเล่นร้าย มันท้าทายขนาดไหน แล้วก็ มันเหนื่อยกว่าการเล่น บ้าบออีกอะค่ะเหนื่อยกว่าการเล่น comedy อีกอะ เข้าใจเลยอะค่ะว่าแบบ live ต้องใช้พลังงานแบบ inner เยอะขนาดไหน
ทีนี้เนี่ย คิมก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างหยุดหมดเลยไม่ได้ออกจากคือยังไม่ได้ ไปถ่าย ละครอะไรต่อเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
คือเหลืออีกแค่แบบ8คิวเองอะค่ะก็จะปิดกล้องแล้วแต่ว่าก็พอมีเรื่องแบบนี้มามันก็ ทำให้ออกกองไม่ได้เพราะว่าแต่ละฉากที่เหลืออยู่อะเป็นฉากใหญ่ๆหมดเลยค่ะซึ่งแบบต้องมี
อือฮึ
extra เยอะอะไรเงี้ย ก็เลยเป็น พักผ่อนไปก่อน
คิดถึงไหมจ๊ะคิดถึงไหมว่าเนี่ยพออยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเราคิดถึงมันเราอยากจะวิดีโอคอลกับใครบ้างเราอยากจะคุยกับใครบ้างพอออกมาจากนี้แล้วเนี่ยเราอยากจะทำอะไรมากที่สุด
อยากไป ตะเวนร้านอาหารค่ะ อยากไปกินข้าวแบบว่า ไปตะเวนร้านอาหารต่างๆที่เรายังไม่ได้ไปทานยังไม่มีโอกาสได้ไปทานแล้วเขาก็แบบปิดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคิมคิดว่าการกักตัวครั้งนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างใน ไม่ว่าวิถีชีวิตของคิมไลฟ์สไตล์ของคิมมันทำให้คิมเปลี่ยนอะไรไปบ้าง
อืม มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะคือช่วงก่อนหน้าเนี่ยเราแทบจะไม่มีเวลาอยู่กับตัวเองเลยอะพี่ฟอร์ดเราไม่มีเวลา เยอะขนาดเนี้ยมันไม่เคยมีเวลาเยอะขนาดนี้เลยอะค่ะ แล้วก็ไม่เคยหยุดงานนานขนาดนี้เลยทำให้รู้สึกว่า เออ เราอยากกลับไปทำงานแล้วอะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าได้กลับไปทำงานตอนนี้ก็คงจะทำให้มันดีกว่าที่ผ่านมา
อือฮึอือฮึ
<laughs> มันเหมือนได้ restart เครื่อง แล้วก็ refresh ตัวเองอะค่ะ
อือฮึ แล้วนอกจาก skill ในการทำขนมปังแล้วเนี่ย คิมได้เรียนรู้ skill อะไรอีกเพราะว่าหยุดไปตั้งนานเหมือนกันนะ
skill อะไรอีกเหรอ แค่ขนมปังก็เหนื่อยมากแล้วอะค่ะพี่บอล ทำครั้งหนึ่งนะคะยืนประมาณแบบ6-7 ชั่วโมงค่ะไม่ได้นั่งเลยเพราะว่าต้องเฝ้าเขาไว้ตลอด
แต่ก็ภูมิใจนะพอมันออกมาได้แล้วก็ภูมิใจป่ะ
ภูมิใจว่ากรี๊ดบ้านแตกเลยค่ะ
แต่นี่เล่าถึงโครงการที่หนูทำขึ้นมาเนี่ยโครงการถุงปันน้ำใจ อยากให้คิมเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ถุงปันน้ำใจอะคะคือเราทำ อันนี้เป็นล็อตที่5แล้วค่ะ ซึ่งจะมีในวันที่15นี้จะเริ่มไปแพ็คกันอีกครั้งหนึ่ง ส่งให้พี่น้องชาวใต้ค่ะรอบนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาก็มี ช่วยคนในพื้นที่กรุงเทพไปแล้วนะคะ แล้วก็ ทางเหนือก็ช่วยไปแล้ว แล้วก็มีพี่ๆทีมงานเบื้องหลังอะค่ะ อันนี้คือ เป็นอะไรที่ตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราให้พี่ๆทีมงานเนี่ยเขา list ชื่อมา สรุปแล้วก็คือได้มาประมาณ700กว่าคนที่เขาแบบ
อืม
ขอถุงยังชีพนะคะ เราก็เลยมีการทำเพิ่มเป็น3ล็อตค่ะ แล้วก็ ทำให้พี่ๆเบื้องหลังที่เป็นแบบช่างไฟ สวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็หยุดขาดรายได้กันนะคะ ซึ่งพอเห็นแล้วก็สะเทือนใจเหมือนกัน เพราะว่าทุกคนคือเราแทบจะรู้จักเกือบหมดทุกคนเลยอะค่ะ แล้วก็จะทำต่อ
มันเริ่มมาจากอะไรจ๊ะมันก่อตั้งขึ้นมามันเริ่มมาจากอะไรแล้วก็หนูเริ่มมาจากกับใคร
กับพี่มะปางค่ะ ก็คือพี่มะปางอ่ะเป็นคนบอกบุญนี้มากับเราว่า เราลืมพี่ๆทีมงานกองละครหรือเปล่า พี่ๆเบื้องหลัง ซึ่งแบบกองละครมันเหนื่อยมากอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ได้เป็น รายวันนะคะเงิน แล้วตอนเนี้ยพอทุกกองหยุดกันหมดก็คือขาดรายได้กันหมดทุกคน
ใช่ใช่
เราก็เลยแบบเฮ้ย เออว่าเราลืมตรงนี้ไปเลยอะ ก็เลยคุยกับพี่หมาก แล้วก็ได้มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ ก็เลยช่วยกัน
มีอะไรให้พี่ฟอร์ดช่วยบอกได้เลยนะ
ได้ขอบคุณมากค่ะพี่ฟอร์ด
ทีนี้แฟนคลับ คิมเขียนมาเยอะมากมีแฟนคลับจากเมืองจีนด้วยมีแฟนคลับที่เป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับทีนี้เนี่ยใครอยากจะคุยกับคิมใครอยาก มีคำถามที่อยากจะถามคิมนะครับเป็นช่วงโอกาสที่คุณถามเข้ามาได้ครับเนี่ยมีคนถามว่าเนี่ยทำไมพี่คิมผิวดีจัง
เออ
<laughs>
นอนเยอะๆค่ะ
แล้วก็อยาก ให้คิม แนะนำ การออกกำลังกายสักสองท่าให้กับสาวกหน่อย
โอเค
เอาง่ายๆ
ได้ ง่ายๆเหรอคะ
ทำได้แล้วจะได้สวยเหมือนคิม
เอาแบบเบาๆหรือว่าเอาหนักๆดีคะ
เอาแบบไหนก็ได้ที่คิมคิดว่ามัน ทำแล้วแล้วคิมทำแล้วมันรู้สึกว่า มันดีต่อสัดส่วนของเรา
อืมโอเคได้ค่ะ สองท่าเหรอคะ
สองท่า
โอเคได้เอาอะไรก่อนดีคะ
เอาอะไรก่อนก็ได้
เอาออกกำลังกายก่อนแล้วกันนะคะ
การออกกำลังกาย อือฮึ
โอเค ออกกำลังกาย เมื่อเช้านี้ก็ออกมาแล้ว เอาแบบว่าถ้าสำหรับหลังแขนละกัน เพราะว่าผู้หญิงจะพบปัญหาแบบ
ได้ได้ได้
แขนมีไขมันอะไรอย่างเงี้ยเยอะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นหรือเปล่า หาแบบเก้าอี้หรืออะไรก็ได้นะคะ วาง ไว้ข้างหลังอย่างนี้
อืมอืม
นะ ไม่น่าจะเห็น แล้วก็แบบ อันนี้เขาเรียกว่า tricep dip นะคะ ก็คือแบบว่าเป็น dip แขนอย่างนี้ แล้วก็หย่อนก้นลงไป อย่างนี้นะคะ
อือฮึ
ท่าที่หนึ่ง อันนี้ช่วยแขนได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่แบบ ที่รู้สึกว่า burn calorie แบบ หนักมากๆ แล้วก็ เป็นท่าที่แบบ work จริงๆ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะพี่บอล
อ่าฮะ ใครมีคำถามนะครับถามได้นะครับคิมมี่อยู่กับเราอีกแป๊บหนึ่ง น่ารักมากเลยสดใสมาก
เดี๋ยวนะหนูจำชื่อท่าไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าเป็นแบบ เฮ้ย มีคนโทรเข้ามาแป๊บนึงนะคะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวต้องเอากล้องลงมา เอาไว้นี่เลยละกัน อันนี้เป็นท่าที่ work มากๆ แล้วก็หัวใจคือเต้นเร็วมาก เราจะ burn แคลอรี่เยอะมาก ทำแค่ไม่กี่ครั้งก็คือแบบรู้เรื่องนะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็กระโดด
โอ้
แล้วก็กระโดด
ก็คือทำกี่เซตวันหนึ่งอะเซตละครั้งครับ
อันนี้เหรอคะ อันนี้เอาจริงๆนะทำ15ครั้งก็ตายแล้วค่ะ <laughs>
พี่ปอไม่น่าจะทำได้เพราะเจ็บหลัง
แต่ว่า อ๋อ ถ้างั้นพี่บอดต้องไม่กระโดด ต้องไม่ทิ้งน้ำหนักเยอะ
มีแต่คนเนี่ยมีแต่คนถามว่า ละครเรื่องใหม่ของคิมจะเป็นอะไรเล่นเป็นใครแล้วก็จะฉายเมื่อไหร่
อ่า เนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายต่อเลย
เพราะฉะนั้นยังบอกไม่ได้เลยนะ
เพราะว่า ก็คือ อ๋อ เรื่องที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องสองเสน่หานะคะที่ยังไม่ได้ปิดกล้อง เรื่องใหม่ยังบอกไม่ได้ค่ะยังเป็นความลับอยู่
แล้วมีคนถามว่าเนี่ยอยากให้พี่คิมร่วมงานกับโวกอีก
อ๋อ อยากร่วมงานกับโว้กเหมือนกันค่ะ
เราจริงๆแล้วเราเจอกันบ่อยเหมือนกันนะเราหมายถึงว่าเราไปทริปมัน
เพราะว่า
บ่อยเหมือนกันแล้วก็เราก็จะเจอตามงานแต่เรายังไม่เคยเจอกันในแบบว่า ช่วงเวลาที่รีแลกซ์เลยอ่ะ เราเจอกันอยู่ในตอนอยู่ในงานเดี๋ยวไปก็ไปทริป
อ๋อ เพราะว่าพี่ฟอร์ดไม่ค่อยอยู่ไทยเลยค่ะ
อยู่คิมต่างหากก็ต้องมีเวลาให้ป่ะ
ไม่เยอะ ชวนทานข้าวหนูไปนะคะ
ชวนชวนชวน และตอนที่หนูอยู่บ้านเนี่ยหนูวิดีโอคอลกับใครมากที่สุด
โอเค
แล้วก็คุยกับใครเยอะที่สุด
คุยกับที่บ้านค่ะเพราะว่าตอนนี้มีหลานหลานก็กำลังจะ2 ขวบแล้วค่ะ
เห็นพี่บอลเห็นพี่บอลเห็นเออ
ใช่ชื่อเคนเคนแล้วก็จะวิดีโอคอลกับ
ชื่อเคนเคนแล้วติดไหมจ๊ะ
ติดมาก
คิมเป็นคุณอาใช่ไหม
นางน่ารักมาก ใช่
ใช่คิมเป็นคุณอาใช่
เขาก็จะเรียกเราว่า AK อาคิมก็เป็น AK แล้วก็เจนนี่ก็เป็น
อ๋อเอเค
AJ เขาก็
AJ how is she doing?
AJ
How's AJ doing?
She's fine. She lost like 7 kilos now.
Has she? อยากเจออยากเจอมากเลยพี่ฟอร์ดคุยกับพี่เจนบ่อยเหมือนกัน
Yeah. ค่ะจริงๆวันนี้อยากให้เจนมา live ด้วยแต่ว่านาง อยู่ในครัว
อือหือโอเคไม่ อะไรอ่ะ มีแต่คน say hello พี่ฟอร์ดอยากทำไมคิมมี แฟนคลับที่เป็นชาวต่างชาติเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยมีแบบ hello I'm from Vietnam
เหรอคะ Oh hi เวียดนาม
อืม เยอะมากเลยเมื่อกี้ก็มีฟิลิปปินส์ด้วย
โอเค Hi
<laughs> โอเคไม่
Hi Philippines
รบกวนเวลาคิมแล้ว ขอบคุณมากนะครับที่ สละเวลามาคุยกับพี่ฟอร์ด ในรายการ Vogue in Conversation with พี่ปอ
แค่นี้เหรอคะพี่พอร์ด อ๋อเหรอ
เพราะว่า ใช่ เพราะว่าไม่อยากรบกวนเวลาของคิมมากนะครับ แล้วก็
ไม่ ไม่รบกวนเลยค่ะ
ติดตามผลงานนี่มี Hello from Germany say something in German
Oh guten Abend. <laughs> Wie geht es dir? Ich liebe dich. I don't know what to say.
<laughs>
Gute Nacht. <laughs>
อุ๊ยเยอะมากเลยมีจากสวิตเซอร์แลนด์มีจาก Cambodia เต็มเลยอ่ะ
Hi. Hi everyone.
คิม คิมเคยมีหนังที่ไปฉายที่ต่างประเทศหรือเปล่าอ่ะหรือละครของเรา ไปฉายที่ต่างประเทศ
ละคร ใช่ละครออนอยู่ค่ะมีต่างประเท
อืม
ศมีเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มีประเทศจีนนะคะที่ออนอยู่
แต่ว่าคิมยังไม่ได้เล่นไม่เคยยังไม่เคยเล่นหนังใช่ไหม
ยังเลยค่ะพี่พอร์ด อยากเล่น
แล้วคิดไหมว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันท้าทายเหมือนกันนะการเล่นภาพยนตร์เนี่ย
ค่ะก็อยากเล่นนะคะแต่ว่าก็ยังรอบทที่แบบเหมาะกับเราอยู่ค่ะพี่พอร์ด
โอเค
อยากเล่น
วันนี้ไม่มีอะไรถามคือจริงๆแล้วมีอะไรถามคิมเยอะมากเลยแต่ว่าเกรงใจคิมด้วยนะครับก็ติดตามผลงานคิมติดตามผลงานคิมนะครับแล้วก็
ไม่ต้องเกรงใจ
อย่าลืมทริปของเราเราจะคงจะต้องมีทริประหว่างคิมกับ โวกอีกนะครับ
ใช่ค่ะพี่ฟอร์ดจริงๆแล้วมีทริปที่เราค้างกันอยู่ด้วยใช่ไหมคะแต่เราไม่ทันได้ไป
อย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแต่ยังไม่เลิกล้ม
ก็ยังแอบค้าง
ใช่แต่เรายังไม่เลิกล้มความคิดนั้น
ค่ะ
นะครับพอถึงเวลาปุ๊บเราจะ ประกาศให้คนได้
เนาะค่อยกลับมา follow up
ก็คงจะเป็นท ริป ใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากนะครับคิม
ขอบคุณมากค่ะพี่ฟอร์ด
Stay healthy, stay safe.
You too. You too. Stay safe. Stay home. <laughs> Bye ค่ะ
<laughs> Bye, be good.